จะว่าอาตมาอยากให้อยากให้หยัง อยากให้เด็กน้อยคู่มือ ให้มันเฝ้าเอาบุญหลายๆนี่ละไล่ไปแต่แต่ป สี่ ป ห้า ให้มันเฝ้าเอาบุญมหนึ่งมสองมสามไปจบมหกเฝ้าเอาบุญให้เฮียนจบซะก่อนจะเอาเมียเอาผัว แต่ว่าเด็กน้อยคู่มือนี่มันผันมึน ยามวันแม่มันก็บอกคือคือ ไปโรงเรียนครูก็ถามวันนี้วันแม่รักแม่มากไหม
รักมากที่สุดในโลก
มันบอกคือคือเด้อ เมื่อหอดบ้านมันก็กราบแม่งามงาม
กราบแม่เด้อ ฮักแม่แห้ง
มันก็หอมสายหอมขว
ฮักแม่แห้ง
อีห่านี่คู่มือมาหักสบา หักอยู่แต่มื้อนี้วันแม่
ฮักแห้ง
เก็บลงไม้กราบคือคือ
ฮักแม่เด้อ
อียัง
ขอเนี่ยสองพันซื้อโทรศัพท์นะกูว่าแล้ว ผิดปกติ
มือกูเว้นมาหอมกูมื้อนี้มาหอมเอาเงินอีนี่
เอาไปยัง เวลาบ่ได้ภาษาอังกฤษก็สิโทรถามครู คณิตศาสตร์บ่ได้ก็สิโทรถามครู
มันตัว
เขาเรียนเก่งย้อนเขามีโทรศัพท์ตัวแม่ บ้าเนาะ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  เนาะแม่เนาะ อีหอมอีหอม
ลูกกอดอีกบาทเดียวหูดซิบ
ตั้งใจเฮียนบ่ ตั้งใจเพื่อแม่
ให้ไปได้โทรศัพท์แจกเบอร์ผู้บ่าวบาทนี่
ใครสนโทรนะคะ
อ่า โรงเรียนเลิกสี่โมงแลงกูกลับบ้านหกโมงแลง แม่มาแต่ให้แต่หน้า
นึ่งข้าวแล้วบ่ลูกยังมุกมา โรงเรียนเขาก็เลิก จ้า เลิกคำแท้ครูจัดกิจกรรม
กิจกรรมแม่มึงยังโทรศัพท์กับผู้เบานักทาง
โอ้ยแม่เหตุเวียกเหตุนามาไม่เมื่อยกลับมาก็จะได้กินข้าวโลดลูกก็ยังไม่ให้แม่นึ่งข้าวอีกเนาะ ใหญ่จะเป็นสาวเพิ่งก็บ่ได้จะยอมเลย ไปโรงเรียนครู่ก็ให้มาบ้านแม่ก็จมซิ่งซิ่ง
พอพอข้าวเสียงโทรศัพท์จริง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 
ฮัลโหลพี่ต้นเหรอคะ เดี๋ยวคืนนี้สามทุ่มครึ่งเจอกันค่ะ จ้าจ้าจ้าบ๊ายบาย
ว่า
เว้ากับแม่ว่าเป็นเสียกุนขี่ เว้ากับผู้บ่าวจ้า แต่อีนางจังซี่ได้ผัวแนวใดหัวจักบ่ เวลามันเมามันสิหักเธอเหมือนลูกฟุตบอล ได้ผัวบ่ดีตัวพวกใดเฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจ แต่มึงเฮ็ดไปโลด จะว่าอาตมาลีโตนลีโตนคนกูมือนี่มันอยากได้บุญ มันฟ้ามันฟังย่านบ่ได้ผัวหลายนั่น อาตมาไปเทศโรงเรียนเกษตรเนาะ มันก็บ่ฮู้ว่าหลวงเขานิมนต์หลวงพ่อไปเทศอาตมาไปนั่งซ่อมเบิ่งเขาเจ้า ว่าแต่มันนั่งปั๊บมิสทีนมาแล้วค่ะ เห็นผู้บ่าวต้องต้อง ห้องย่างหนามึนเลย ผู้บ่าวกูได้มึงจีบกูตบแม่งเลย อุ้ยไม่ยิ่งแย่งบักเธอ อาตมาไปถามว่าลูกสาวนาจะค้นยกมือเบิด นางผู้งามนี่อาทิตย์ละเท่าไหร่แปดร้อย ผู้นั่นเด็กพันหนึ่ง เหลือบอยืมมูต่อ อาตมาเลยถามมาเฮียนหนังสือหรือมาเฮียนหาแฟน มันตอบเลยเนี่ยมันมึนขนาด มันก็เป็นกำลังใจตัว บุย เป็นกำลังใจแล้วสอบได้ที่หนึ่งบ่ล่ะก็ได้กระสร้างมันความสุขเล็กๆน้อยๆของหนูหลวงพ่อไม่เกี่ยว เซตมันเลย บรรดาคือ นั่น เห็นบ่ล่ะเด็กน้อยคู่มือนี่เห็นบ่ เวลามันได้กันแล้วบัดนี้ออกลูกมามันวีดลงมาแต่ตึกสั้นซีพุ่น มึงฟังไว้อีหน่อยๆนะมูนี่ อีใดมึนได้ผัวก่อนละมึงเขาถิ่มมึง บัดท้องใหญ่มากอยากอายเขาลูกออกมาบัดนี้ก็วี่ถิ่มในเมื่อพ่อมึงไม่รักกูก็ไม่รักกูก็ไม่เลี้ยงถิ่มลงมาเลยสิ โอ้ยเดี๋ยวนี้เด็กน้อยขาลูกหลายๆบ่แม่นแต่เด็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวนี้ฮอดพยาบาล พวกใดฆ่าลูกบาดนี้อุ้ยกำมาละทอดเด้อ ฆ่าคน ฆ่าปลาฆ่าแมวฆ่าหมายังกำบ่แห้งล่ะ พวกใดตีแมวดูดูเห็นบ่ผู้เฒ่าเห็นบ่ว่าแต่แมวเขาใกล้ เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นจังได มันคือพระเจ้าเด้อเด้อ นั่นตีแมว เท่านึงอยู่บ้านใกล้ๆอาตมาเนี่ยหมาเข้าสวนบ่ได้ โอ้มึงเข้าสวนกูเราฉี่ใส่สวนกูออกเล่งปืน บอกพอข้าวพอถึงสองปี เป็นมะเร็งอยู่หลัง ตาย